เม็ดเงินสื่อโฆษณาออนไลน์โตต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต มาต่อกันที่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเขาจะดูว่าเรื่องเศรษฐกิจแย่หรือไม่แย่นี่นะครับมันมีอยู่หลายอย่างด้วยกันถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกดูง่ายๆฮะท่านผู้ชมขับรถขึ้นไปบน ทางด่วนแล้วก็มองไปที่ป้ายบิลบอร์ดเมื่อไหร่เศรษฐกิจดีป้ายบิลบอร์ดจะแน่นเต็มอันนั้นคือในยุคหนึ่งแล้วก็มาถึงยุคนี้ก็ปรากฏว่าขับรถขึ้นไปป้ายบิลบอร์ดไม่แน่นมีป้ายว่างแต่ช่วงปลายปีนี้เริ่มกลับมาแน่นนิดหน่อยนะครับแต่อันนั้นก็ไม่สามารถจะตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคอะไรครับสื่อออนไลน์สื่อดิจิทัล สื่อเคลื่อนที่อย่างเช่นรถไฟฟ้าทั้งมีมุดดินแล้วก็ใต้ดินเหนือดินนะฮะแล้วก็จะมีสื่อที่อยู่ตามในลิฟต์ในห้องในอาคารอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้สื่อเจาะกระจายกันเข้าไปทั่วนะครับแต่มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกได้ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยให้ดูเม็ดเงินที่ใช้เข้าไปในสื่อโฆษณาและท่านผู้ชมครับในที่สุดก็ต้องยอมรับครับว่าเม็ดเงินสื่อโฆษณาออนไลน์โตต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วนะครับ พูดไปก็จะ ดูแล้วงงๆแต่ถ้าดูจากตัวเลขก็ไม่น่าจะงงและถ้าฟังจากเหตุผลต่างๆที่เราเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันก็พอจะเป็นสิ่งที่นำไปสู่ว่าทำไมบริษัทจึงจะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายคุมค่าใช้จ่ายหรือว่าตัดลดอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นกับทุกองค์กรเลยครับสมาคมโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยที่เรียกกันว่า DAAD บางคนก็เรียกว่า DAAD นี่นะฮะเขาก็จะมีการสรุปตัวเลขการใช้เม็ดเงินผ่านสื่อโฆษณาออนไลน์เป็นประจำเลยนะฮะซึ่งปรากฏว่าตัวเลขงบโฆษณาสื่อดิจิทัลนะครับหรือว่าสื่อโฆษณาออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสองนี่นะครับเอาแค่เฉพาะ หก เดือนแรกก่อนเพิ่งสรุปออกมา ปรากฏว่ามีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมีเงินเท่าไหร่ที่ซื้อสื่อโฆษณาออนไลน์ใน หก เดือนแรกของปีนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท และไอ้เจ้า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาทเนี่ยนะฮะนี่คือ หก เดือนแรกแล้วก็คาดการณ์ต่อไปว่า หก เดือนสุดท้ายของปีนี้เนี่ยจะกระเตื้องขึ้นมาอีกนิดนึงคือจะใช้อีก หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบสี่ ล้านบาทรวม สิบสอง เดือนนะครับ หก เดือนผ่านตัวเลขจริงอีก หก เดือนเป็นตัวเลขคาดการณ์สมาคมโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยบอกว่าจะมีเงินสำหรับใช้สื่อโฆษณาออนไลน์นี่นะฮะ สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทสำหรับปีเสือคือ หกสิบห้า นั่นหมายความว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเม็ดเงินโฆษณานี้เพิ่มสุดหรือเสมอตัวมันเพิ่มนะคือมันเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่การเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้คือเป็นการเพิ่มที่น้อยที่สุดใน สิบเอ็ด ปีผ่านมาครับท่านผู้ชมครับนี่ประเด็นที่น่าสนใจและความน่าสนใจอยู่ที่ตรงนี้ที่มันสะท้อนภาวะเศรษฐกิจและการดำเนินธุรกิจของเจ้าของธุรกิจ และ รวมไปถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ส่วนหนึ่ง เป็นเงินสำหรับโฆษณานะฮะโอ้โหถ้าทั้งปีเนี่ยโตได้แค่ สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านสำหรับสื่อโฆษณาออนไลน์กลายเป็นโตต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีหรือตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะครับก็และอีกอย่างหนึ่งสถิติหนึ่งคืออะไรทราบฮะ คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หรือว่า สิบเอ็ด ปีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันตัวเลขมันโตสองหลักมาต่อเนื่องจนกระทั่งมาถึงในปี สองพันยี่สิบ ที่เจอโควิดเนี่ยโฆษณาดิจิทัลจึงเหลือแค่หลักเดียวเท่านั้นเอง นั่นก็แสดงว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เม็ดเงินโฆษณาสื่อออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยหล่นจากสองหลักเหลือแค่หลักเดียว นะครับ ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่านี่มันเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนครับว่าองค์กรภาคเอกชนนะครับหรือต่อให้จะเป็นองค์กรของภาครัฐก็เหอะ ก็เป็นยุคที่ตอนนี้เนี่ยจะต้องรัดเข็มขัดและทบทวนงบประมาณรายจ่ายค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องของการใช้สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ และนี่ขนาดเป็นออนไลน์นะฮะซึ่งสื่อออนไลน์ตอนนี้ก็ถือว่าเติบโตอย่างในช่วงที่ผ่านมาเยอะแยะเพราะว่าสามารถแย่งชิงฐานของคนดูคนชมคนไปใช้ชีวิตในโลกของออนไลน์มากกว่าจะเป็นชีวิตจริงทุกวันนี้กันอยู่แล้วนะฮะทีนี้พอมาดูเนี่ยปรากฏว่าการใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่มันลดน้อยถอยลงไปแม้มันจะโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหอะแต่มันโตต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะฮะก็ต้องมาดูครับว่าในที่สุดเนี่ยปัจจัยอื่นๆจะทำให้ช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยดันไอ้ยอดโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คาดการณ์เนี่ยขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวนั้นจะมาดูปัจจัยกันนะครับแต่ถ้าเราดูกันก่อนว่าสิบธุรกิจใช้เงินโฆษณาสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ใช้งบโฆษณาในสื่อออนไลน์สูงสุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างหนึ่งนำโด่งเลยคือยานยนต์โอ้แสดงว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาแบรนด์รถยนต์ไม่ซื้อโฆษณา ทางโทรทัศน์วิทยุสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์แมกกาซีนใบปลิวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นบิลบอร์ดทั้งกลางแจ้งบิลบอร์ดดิจิตอลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปรากฏว่าอันดับหนึ่งคือยานยนต์ สามพันเก้าสิบห้า ล้านเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ที่ผมจะพูดต่อไปนี่คือเป็นสิบอันดับแรกที่ใช้งบโฆษณาดิจิทัลในไทยนะฮะยานยนต์ครับอันดับหนึ่งขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคือเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ก็คงจะเป็นพวกเครื่องดื่มพวกสารพัดสารเพที่มีน้ำตาลผสมกันนั่นแหละครับ ใช้เงินไป สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ อ้าวลดลงแล้วนะฮะอันดับที่สามคือกลุ่มสื่อสารฮะใช้เงินโฆษณาลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเป็นค่ายมือถือสามค่ายยักษ์นั่นแหละครับต่อมาฮะสกินแคร์พวก product ที่ดูแลประเภทผิวพรรณฮะทำให้ขาวทำให้ไม่มีรอยริ้วอะไรเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะมิน่าละครับแหมในทีวีโฆษณาในออนไลน์อะไรต่างๆนี่นะครับมาถึงก็ป้าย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 แล้วบอกว่านี่ไม่เหี่ยวไม่ย่นกันนี่นะฮะต่อมาครับผลิตภัณฑ์จากนมเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือห้าอันดับแรกอันดับที่หกนะฮะ ร้านค้าปลีก ร้านค้าปลีกมาอยู่อันดับหกครับใช้เงินโฆษณาในสื่อออนไลน์เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านอันดับที่เจ็ดคือธนาคารโอ้ธนาคารตอนนี้ก็ยังคงสู้กันในโลกของออนไลน์อยู่นะฮะธนาคารมาอันดับเจ็ดครับใช้เงินโฆษณา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในสื่อออนไลน์ อันดับที่แปดนี่วิตามินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอาหารพวกประเภทโทรตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมสิบโทรตอนนี้จ่ายอีกสองเท่ากับราคาห้ายกกล่องอะไรก็ว่ากันไปนี่นะฮะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ไม่เงินไม่เยอะคือ แปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท อันดับที่เก้าธุรกิจประกันนะครับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทโหนี่ประกันยังใช้เงินโฆษณาธุรกิจประกันเนี่ยน้อยกว่าวิตามินกับเครื่องเสริมอาหารอีกนะฮะและอันดับสุดท้ายคืออสังหาริมทรัพย์มาอันดับสุดท้ายเลยครับในแง่ของมูลค่านะฮะเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของเปอร์เซ็นต์ทีนี้ถ้าเราจะมาดูเราจะพบว่าในสิบอันดับเนี่ยนะครับในแง่ของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเราจะพบว่า ธุรกิจที่ใช้เงินโฆษณาออนไลน์ในแง่ร้อยละที่เพิ่มขึ้นสูงสุดเลยคืออสังหาริมทรัพย์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ร้อยละนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือพวกวิตามินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันดับสามเนี่ยนะครับก็คือสกินแคร์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ร้อยละแต่ถ้าในแง่มูลค่าต่อไปแล้วครับยานยนต์มาอันดับหนึ่งนะฮะท้ายสุดคืออสังหาริมทรัพย์ เราจะเห็นแนวโน้มชัดเลย รถยนต์ที่จำเป็นต้องมีการใช้งบในการโฆษณาสื่อออนไลน์เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเพื่อที่จะเอาการช่วงเปลี่ยนผ่านของรถโมเดลใหม่ๆจากเครื่องยนต์สันดาปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นเครื่องยนต์แบบผสมไฮบริดและก็วางอนาคตต่อไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และช่วงนี้ก็จะมีการโถมของบรรดาสื่อยานยนต์ค่อนข้างจะมากถูกไหมครับต่อมาเราก็จะเห็นได้ชัดครับว่า ในแง่ของธุรกิจกลุ่มสื่อสารทำไมใช้น้อยเพราะว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยี ห้าจี แล้วก็จะต้องมีการลงทุนในเรื่องของเสาสัญญาณหรืออะไรเพิ่มก็แล้วแต่การแข่งขันของธุรกิจอินเทอร์เน็ตและ ไวไฟ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตมือถือหรือเน็ตบ้านนั้นต่างก็มีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเลยควบคุมรายจ่ายในการลดลงไปพอสมควรนะครับต่อมาที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะครับก็คือ ในส่วนของทางด้านวิตามินและก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น กลุ่มธุรกิจเนี่ยที่เกิดมากับออนไลน์โดยเฉพาะ เพราะว่าไปไหนก็จะเห็นกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างจะมากนะครับอย่างเช่นของทางสมาคมโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยหรือว่า DAAD เนี่ยนะฮะบอกว่าวงการรถยนต์เนี่ยนะ อยู่ในอันดับหนึ่งใช้งบโฆษณาดิจิทัลออนไลน์เนี่ยต่อเนื่องมาเป็นเจ็ดปีแล้วนะฮะและปีนี้ก็โตจากปัจจัยก็คือการกลับมาใช้ชีวิตหลังโควิดเป็นปกตินะครับแล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่าสื่อออนไลน์เนี่ยไปเน้นโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์ไปเน้นสื่อโฆษณาออนไลน์การรถรถยนต์ที่เป็นเครื่องอะไรฮะ รถ อี วี รถไฟฟ้านะครับเจ็ดเดือนผ่านมาเนี่ยบ้านเราประเทศไทยจดทะเบียนรถไฟฟ้าเข้าไปร่วมๆเนี่ยนะหมื่นกว่าคันแล้วนี่นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ธนาคารประกันก็ได้อานิสงส์จากการเปิดประเทศแล้วก็แน่นอนครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นขึ้นมาเนี่ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะฮะ เราต้องมาดูต่อไป ว่าไอ้เงินที่ใช้ในสื่อออนไลน์แล้วสื่อออนไลน์อันไหนกวาดเม็ดเงินมากที่สุดในประเทศไทยนะครับปรากฏว่าสื่อที่กวาดเม็ดเงินโฆษณาดิจิทัลสูงสุดสิบอันดับแรกในประเทศไทยในหกเดือนแรกเนี่ยนะครับคือหนึ่ง Facebook กับ Instagram มาอันดับหนึ่งเลยฮะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เขาได้เงินเงินได้เงินในเมืองไทยไปตั้ง แปดพัน กว่าล้านนะครับ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน สื่อที่สองคือ YouTube ฮะมาอันดับสองแต่ว่าลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ คือมีเม็ดเงินมูลค่าขึ้นมา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน อันดับที่สามคือวิดีโอออนไลน์โอ้นี่โตมากเลย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท อันดับที่สี่คือโซเชียลนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก Creative นะอยู่อันดับห้า อันนี้ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ Display เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ Line Application เนี่ยนะครับทรงตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้กลายเป็น Line นี่ หก เดือนแรกนี่นะครับเป็นสื่อที่ได้เม็ดเงินโฆษณาเสมอตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ Search Engine นะลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ TikTok มาอันดับเก้าครับแต่ว่าโอ้โห TikTok เนี่ย คนใช้สื่อโฆษณา TikTok เนี่ยมากเพิ่มขึ้นจนจ่ายเงินโฆษณา TikTok เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามูลค่ามันแค่ แปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะฮะโอ้น่าสนใจทีเดียวครับคือ Facebook ยังไงยังคงครองอันดับหนึ่งโฆษณาดิจิทัลมาตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้มันมีการเข้าถึงประชาชนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่ายอดสมงสมัครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะแพ้ TikTok ก็เหอะนะครับแต่ว่าอันนี้มันยังคงสูงสุดส่วน TikTok ที่ว่าทำไมกวาดเม็ดเงินโฆษณาเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในหกเดือนแรกก็เพราะว่ายอดในการสมัครและยอดการใช้งานเริ่มที่จะขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับนี่แหละครับก็คือตัวที่เห็นบ่งบอกได้ชัดเจนก็ว่าเศรษฐกิจนั้นประเทศไทยนั้นจะเป็นอย่างไรจะไปแบบไหนจะช้าจะลงจะจะชะลอตัวนะอะไรยังไงนะครับ